อืม อืม Too big.
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่อง pickytoon กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ตูนจะพาทุกคนไป ซื้อปลาแต่ตูนไม่มั่นใจนะว่า ตลาดที่ตูนจะไปเนี่ยเขาวายไปหรือยังไปกับระยะทาง10 กิโลนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตูนจะปั่นจักรยานไปเป็นการออกกำลังกายไปในตัวเนาะแล้วมาดูกันว่าเมนู ผักจากสวนเราจะมาประยุกต์ทำอะไรนะคะ มาดูเมนูวันนี้กันค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปปั่นจักรยานเล่นกันค่ะ
วันนี้ตุนพาทุกคนไปทางที่ค่อนข้างชนบทนะคะ เข้าไปตรงทาง ที่เมืองจัดสรรให้ทำเกษตรนะ ไม่ได้เข้าไปในโซนตัวเมืองนะคะ อันนี้ออกทางชานเมืองเลยนะคะ เป็นโซนเกษตร ซึ่งทางที่ตูนพาทุกคนไปปั่นน่ะ ตูนเลี่ยงไม่ได้ไปถนนใหญ่นะคะ เพราะว่าตูนจะเลี่ยงรถ ตูนก็เลยพาค่อนข้างซอดแทรกนิดนึง ก็เลยดูเป็นถนนโล่งๆ เป็นป่า ไม่ได้มีรถใหญ่ ไม่ได้มีอะไรนะคะ เพราะตูนไม่อยากไปถนนที่ค่อนข้างรถเยอะ ตูนก็เลย ค่อนข้างเลี่ยงทางให้ทุกคนดูเส้นทางธรรมชาตินะคะ เวลาเราเจอแยกอะทุกคนเราต้องหยุดเช็คนะคะ ต่อให้เรา เป็นจักรยานนะก็ควรจะหยุดเช็คนะคะ ตูนปั่นจักรยานค่อนข้างไวนะ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าตูนปั่นไวจริงๆ ตอนแรกอะ ตอนเนี้ยตูนปั่นได้ประมาณครึ่งทางแล้ว แต่ทุกคนอาจจะคิดว่าไว แต่ตามจริงไม่ไวนะ ตูนตัดออกเยอะนะ พอถึงครึ่งทางแล้วตูนรู้สึกตูนท้อมากเลยทุกคน เพราะตูนยังไม่เห็นสวนดอกไม้เลยอยู่ตรงไหน แล้ววันนี้ลมแรงมากเลย ทุกคนสังเกตเลยต้นไม้ข้างๆเห็นไหมอะ ลมแรงมากเห็นไหมทุกคนเนี่ย มองต้นไม้ข้างๆได้เลยว่าลู่ลมมากอะ เนี่ยพอข้ามสะพานนี้มาแล้วตูนพอเห็น ดอกไม้แดงๆแล้วค่อยชื่นใจเนี่ย เป็นดอกป๊อปปี้นะคะ ทุ่งป๊อปปี้ก็ใกล้จะถึงจุดหมายของตูนแล้ว รู้สึกดีใจมากๆเลย เพราะว่า ปั่นมาประมาณ 5 กิโลกว่าเพิ่งจะถึง แต่ว่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีนะคะ ก็มีคนจากต่างเมืองมาเที่ยว สวนเบฟาร์มเยอะมากเลยนะคะของเมืองตูน ค่อนข้างขึ้นชื่อเลยเบฟาร์มแล้วเราก็มาจอดจักรยานไว้นะคะ เพื่อตูนจะเดินเล่นเนาะ
ถึงแล้วนะคะทุกคนร่วม 6 กิโลได้ทุกคน ขาสั่นเลย ไม่ได้ปั่นจักรยานนานเนาะเพราะว่าตอนกลับไทยเราก็ไม่ได้ปั่นจักรยานเนาะ มาดูกัน บรรยากาศทุ่งดอกไม้ของเบฟาร์มนะคะ ตรงข้างหน้านะคะคือเบฟาร์มที่ตูนจะมาดูปลานะคะ ไม่รู้ว่าวายไปหรือยังเพราะเกือบจะเที่ยงแล้วทุกคน ปกติตูนจะมาเช้ากว่านี้นะแต่กว่าจะปั่นถึง <laughs> กว่าจะทำงานบ้านเสร็จเนาะ ก็เลยได้ออกสาย เอาอะไรดีอ่ะโอเค ทุกคน ตูนกลับไม่มีแรงกลับนะคะ ทุกคนแล้วอากาศเริ่มร้อนแล้วคุณพ่อบ้านเขา พักกลางวันพอดีก็เลยแวะมารับนะคะ <laughs> กลับกันเถอะ ตัวนี้เป็นต้นกล้ากะเพรากับแมงลักนะคะ ที่ตูนเพาะไว้ตั้งแต่ก่อนตูนจะไปไทยนะคะ กลับมาก็โอเคพอไซส์พอจัดลงได้แล้วนะคะ ตูนก็จะลงเลย ปีนี้อากาศญี่ปุ่นแปรปรวนมากทุกคน ก็เลยปลูกผักค่อนข้างยากนิดนึง ส่วนตรงนี้นะคะทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะ ตุนจะลงดอกไม้นะคะ ทุกคน เป็นต้นกล้าที่ตุนลงไว้นะคะ ดอกอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปเราจะมาลงเมล็ดผักบุ้งนะคะ เมล็ดผักบุ้งหาซื้อได้ในญี่ปุ่นนะทุกคน ตุนก็จะทำเป็นแนวแบบนี้นะคะ กรีดเป็นแนว กระถางนี้เป็นกระถางที่ตามจริงไม่มีรู แต่ตุนเจาะรูแค่รูเดียวนะคะ ให้ระบายน้ำนิดนึง แต่ว่าไม่ได้ระบายมาก นี่ดังโกมุชิเอาออก จากนั้นตุนก็จะหย่อนเมล็ดนะคะ โรยเลย โอเค จากนั้นเอาดินกลบเลยนะคะ
คุณพ่อบ้านตูนอยากกินนาเบะนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาตัดผักทำนาเบะกันนะคะ เปิดแค่ เท่าที่จะตัดนะ <laughs> ตูนจะไม่เปิดหมดนะ เพราะตูนขี้เกียจหมุดใหม่ อันนี้เป็น ชุนกิกุนะคะ ก็คือตังโอนะคะ ก็จะตัดยอดไป ต้นมิสนะนะคะทุกคน แค่กอเดียวนะ ขนาดนี้เลยอะ แค่นี้พอ นี่นะคะ นี่นะคะผัก อันนี้หมูสไลด์ ใครจะซื้อมาสไลด์เองก็ได้นะคะ ต่อไปตูนจะใส่น้ำมันหอยนะคะ ตูนใช้หมูประมาณ 2.5 ขีดทุกคน ก็ตูนจะใส่น้ำมันหอยไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะตูนกะน้ำตาลประมาณ อันนี้มันเป็นประมาณช้อนชาเนาะ ตูนก็จะใส่ไปประมาณ 2 ช้อนชาครึ่ง จะหมักให้มีกลิ่นเครื่องเทศจีนนิดนึง ตูนก็จะใส่ตัวนี้นะคะ เป็น barbecue seasoning ซื้อได้ตามร้านจีนนะคะ เขาจะหอมเครื่องเทศมากไอเนี้ย ก็ใส่ไปนิดหน่อย ใส่ไข่หมักเพื่อความนุ่ม 2 ฟองนะคะ เดี๋ยวบอกกี่ดีกว่าต่อไปเราจะมาทำน้ำจิ้มสุกี้แบบเต้าหู้ยี้กันนะคะ ตุนจะใส่พริกจินดาไปประมาณ 10 เม็ดนะคะ จากนั้นใส่กระเทียม กระเทียมมาตามจริงต้องใช้กระเทียมดองนะคะ แต่ตุนไม่มีกระเทียมดอง เดี๋ยวปีนี้ตุนทำนะ ปีที่แล้วตุนไม่ได้ทำ ตุนมีแค่หัวหอมดอง ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าลักคิโอนะคะ ตุนก็จะใส่ผสมไปนะคะแล้วตุนก็จะใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ จากนั้นตุนก็จะใส่เต้าหู้ยี้ครึ่งกระปุกเลยนะคะ ก็ใช้ถ้วยเดิมเนี่ยแหละ กระปุกเดิมเราเนี่ยแหละ ตวงใส่เต้าหู้ยี้เท่าไหร่ก็ใส่น้ำเท่านั้นนะคะ จากนั้นก็ใส่ซอสมะเขือเทศ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ ซอสน้ำมันหอย 2 ช้อน น้ำตาล ตุนกะเอานะคะทุกคน น้ำตาลตุนจะใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ จากนั้นใส่น้ำส้มนะคะ สายชู ประมาณ 3 ช้อนนะคะ ปั่นส่วนผสมทุกอย่างก่อนแล้วค่อยชิมนะคะ เมื่อเราปั่นได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเอาไปตั้งไฟกัน ตัวนี้เราจะทำให้เขาเดือดเฉยๆนะคะทุกคน เหมือนเป็นการพาสเจอร์ไรซ์เขา โอเค เท่านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนน้ำซุปนะคะ ตุนจะใช้คอมบุใส่ลงไป 2 แล้วตัวนี้คือดาชิปลาไทยนะคะ ตุนก็จะใส่ลงไปนิดหน่อย เพื่อให้ได้กลิ่น ตุนอยากได้กลิ่นซุปปลาทุกคน ตุนอยากกิน ตุนอยากได้น้ำซุปแบบทะเลนะคะ วันนี้ตุนก็เลยใช้ผง ดาชิ ปลาไทยนะคะ นิดหน่อย อุ้ย
Ancho.
อร่อย มากินกันค่ะทุกคน อร่อยมาก ผักกรอบมากเลย กรอบหวานมากๆเลย
うん。うん。美味しいですよ。Like this to how to cut bone.
I know, I know, I saw it before. อันนี้ลูกชิ้นปลานะคะทุกคน อร่อย เนื้อหมูหมัก หวานอร่อยมาก ไม่ได้นั่งกินข้าวแล้วก็นั่งคุยกับทุกคนนานแล้วอ่ะ นานมากตอนตูนไปไทยตูนทำธุระจริงๆนะทุกคนต้องขออภัยมากๆนะตูนไม่ได้ถ่ายอะไรเลยจริงๆแบบ แค่เหนื่อยเหนื่อยกับเหนื่อย ทุกๆอย่างเลยทุกคนก็เลยแบบโอ้ไปพักผ่อนไปอะไรพวกนี้ แล้วก็ไม่ได้ถ่ายเลยจริงๆนะคะ ต้องขออภัยด้วย อยู่ที่บ้านนะคะ ทำสวนเรียน แล้วก็ไอเนี้ย แล้วก็ทำสวนใหญ่ด้วยนะคะ ปีนี้ลงผักเยอะอยู่
Don't look it. They do like that.
เดี๋ยวจะมาทยอยทำเมนูจากสวนเยอะๆนะคะทุกคน แต่ช่วงนี้ตุนกำลังลดน้ำหนักอยู่ <laughs> ตุนก็เลยไม่ค่อยได้ทำวิดีโอให้ทุกคนดู เพราะตุนงดข้าวเย็นเนาะทุกคน แล้วก็ส่วนมากถ้าตุนทำวิดีโอตุนก็จะเป็นแบบวิดีโอที่กินกับคุณพ่อบ้านเนาะก็จะเป็นช่วงเย็น ตุนก็จะแบบทำวันเว้นวันอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คงแบบไม่ได้กินทุกวันนะ เพราะกำลังลดน้ำหนักไปไทยน้ำหนักขึ้น2กิโลครึ่ง <laughs> น้ำหนักขึ้น <laughs> วันนี้ตุนถึงไปปั่นจักรยานไงทุกคน พยายามปั่นจักรยานแล้วก็เดินออกกำลังกาย เพราะกินทุเรียนกุ้ง ทุเรียน หมูกรอบ หมูทอด กินทุกอย่างเลย
面白くない。
面白くないの？
うん。
なんでよ。ทุกคนวันนี้ตุ๊กก็ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคน ก็วันนี้ก็เป็นวิดีโอทานข้าวอัปเดตสวนอัปเดตชีวิตตูนนะคะ หลังจากกลับมาไทยเนาะ เดี๋ยวยังไงวันหลังเดี๋ยวตูนจะมาเล่าแบบอัปเดตที่ญี่ปุ่นหรือพวกนี้ให้ฟังนะคะทุกคน วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ